ดออะดะตออะตะตออะดะ ผออะผะ พออะดะ อะไรนะ ผออะผะพออะผะ ผออะหะ พออะหะ สออะสะ สออะสะ ออะอะ ออะอะ มะ มะ คะ คะ ยะ ยะ ละ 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 วะ วะ คะ พะ นะ นะ พะ พะ ฟะ ฟะ ชะ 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 กระเท กระ
อืม
เฮ้ยกระทะ กระทะ
คุณครูอย่าอ่านผิดสิคุณครูอ่ะ
มะละ มะละ กะบะ กะบะ
อ่า นักเรียนเก่งไหม
เขียน
ไม่ คุณครูตัวจริงไม่ได้บอกให้ทำการบ้าน คุณครูให้อ่านแค่นั้นเฉยๆอ่ะให้น้องอ่านเองที่แค่นี้
อ่านเอง อ่านเองไม่ได้
นักเรียนอ่านเองที่คุณครูสอนแล้ว
เฮ้ยนะ
มออะ
มะ
คออะ
คะ
คออะคะ
ขอคะ
ยออะ
ยะ
อะไร
ยะอะยะ
นี่
ละ ละ อะไร
ก็รออะละสิลูก
ละอะละ วะ วะ
วา
วออะวะ
วะอะวะ
สอนน้องใหม่น้องยังไม่รู้เรื่องเลย
มะคะ